เตรียมตัวโอ้โห one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ สองจุดห้าแปด ครับอยู่ที่ หนึ่งสามสี่สามจุดหนึ่งเก้า ก็ ติดลบเพราะว่าแกว่งตัวผันผวนในกรอบแคบครับ downside downside แปลว่า ขยับลง
อ่ะโอเค
มา เริ่มจำกัดจับตาถ้อยแถลงประธานเฟดยังไม่จบอีกเหรอ
ยังไม่จบ
โอเคครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ไหน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ
อืมตามมาก
แปลว่ายังลังเลนะ
ใช่
ยังลังเลเพราะว่ารอการประชุมธนาคารกลางอเมริกานะครับเฟด
ค่ะ
มูล แนวรับที่เดิมนะ ใช่ไหมครับ
ใช่
หนึ่งสามสามห้าครับแนวต้านจะเป็นหนึ่งสามห้าห้าครับตรงกับเมื่อวานเลย
โอเค ต่าง
บทวิเคราะห์จาก InfoGuest ครับ
อ่ะ ต่างชาติขายออก เจ็ดร้อย ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเข้า ห้าสิบหก ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
พอกลับไปดูหน้าตาเรา
<laughs>
เหมือน มันไม่ชัดเจนตัวที่หนึ่งครับสิริ
สิริราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์บวกสองสตางค์ค่ะ
จุดต่ำสุดจะเป็นหนึ่งบาทหกสิบเจ็ดส่วนตัวพ่อยังมองว่าเด้งเพื่อลงต่อนะครับ
อ่ะโอเค
ครับ เหตุผลเพราะว่า วันลุ่ง
อ่ะ
ใช่ไหมอ่า
ใช่
อันนี้เด้งขึ้นมาแล้ว รับจะเป็นหนึ่งบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ครับต้านแรกจะเป็นตรงนี้ครับ สายกราฟนะหนึ่งบาทเจ็ดสิบแปดครับต้านต่อไปเป็นเส้นแดงครับหนึ่งบาทแปดสิบสี่สตางค์ครับ
โอเค
ถ้าเบรกได้ถึงจะยาวถึงจะมี
อ่ะ
volume ทยอยเก็บนะครับ time frame สิบห้านาทีมี volume เก็บเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ตอน เก้าโมงสี่สิบห้า ของวันที่ ยี่สิบแปดนะครับตอนนี้ก็ถือว่าไม่เยอะเก็บเก็บอยู่นะแต่ว่าไม่เยอะครับ
อ่ะ สิริเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสองครับขึ้นไปสูงสุดชนเขาเรียกว่าปิดโดดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ครับมีต้าน
ปิดโดด อ่ะ
อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้ากับเจ็ดสิบหก
อ่ะโอเค
อ่าถ้าเบรกจุดนี้ได้ถึงจะน่าสนใจครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบจุดหกหกครับยังลังเลนะ
อ่ะ
วอลลุ่มซื้อเข้าเก้าล้านขายออกแปดล้าน เอ ที ซี สองล้านครับ
ส่วนงบของสิริมีกำไรค่ะ
เดี๋ยวไปดู เอ็น วี ดี อาร์ Time Frame Week นิดนึง
โอเค
ครับเป็นจุด จุดหนึ่งที่น่าสนใจ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ล้านนะ
อ่ะ
ไม่รู้ว่าซื้อเข้าหรือขายออกนะครับ
โอเค <laughs> นั่นสิ
ครับ ตัวต่อไปนะ
ค่ะ
เจมาร์ท
เจมาร์ทราคา สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์บวกห้าสิบสตางค์ค่ะ
เจมาร์ทค่อนข้างซิ่งนะครับบอกเลย
อ่า
แนวรับต่ำสุดจุดต่ำสุดจะเป็นสิบบาทหกสิบสตางค์ซึ่งน่าจะเป็นแนวรับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นสายซิ่งจะรอดูไส้นี้สิบเอ็ดบาทยี่สิบนะครับ
โอเค
ครับ ต้านจะเป็นต้านแรกจะเป็น ของสายกราฟนะครับต้านของสายกราฟจะเป็นสิบสามบาทห้าสิบเลยนะ
อ่าโอเค
ครับ time frame สิบห้านาทีไม่มีอะไรครับ
อ่า
สำหรับ อะไรนะเจมาร์ทครับ
เจมาร์ท เจมาร์ทเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม
อยู่มา
ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ แนวต้าน สิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ
ทรงกราฟเขายืนได้แล้วเขายกตัวขึ้นมา
อ่ะ
ครับถ้าดูอย่างนี้นะครับใน time frame day เอา
อ่ะ
ใน time frame day นะครับ ยืนได้ที่สิบบาทแถวสิบบาทห้าสิบแล้วก็ยกตัวขึ้นมานะครับแบบนี้ครับ
โอเค
ก็เลยดูน่าสนใจแต่ต้องยกมากกว่านี้นะ เป็นหุ้นสไตล์ค่อนข้างซิ่งนะ
ใช่ ค่ะ
เปิดที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ครับขึ้นไปสูงสุดที่ สิบสองบาทยี่สิบสองบาทสิบ แล้วก็ลงมาปิดที่ สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ ครับมีต้าน อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ครับ สิบสามบาทยี่สิบสตางค์ แล้วก็ต้านถัดไปจะเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อยสิบสี่ บาท อาร์ เอส ไอ สี่สิบแปดจุดเก้าหก ครับ วอลุ่มซื้อเข้า สาม ล้านขายออก สอง ล้าน เอ ที ซี แปดแสน ครับ
ส่วนงบของเจมาร์ทมีกำไรค่ะ
แต่ว่า เจมาร์ท มีข่าวนะครับ
ใช่
อ่า เจมาร์ท มีข่าวจากข่าวหุ้น บอกว่าดีดบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ สยายปีกธุรกิจกาแฟพรีเมียม กาแฟพรีเมียม
อ่ะ โอเค
คว้าสิทธิ์ Exclusive X Room อ่าอันนี้เดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับข่าวจากข่าวหุ้นครับ
ค่ะ
นี่ยุงตัวนี้มัน
ตัวต่อไป เอเชียน
เอเชียน
เอเชียนราคา เจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์บวกห้าสตางค์ค่ะ
เป็นหุ้นเกี่ยวกับ สินค้าอุปโภคหรอ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แนวรับจะเป็นสายกราฟนะครับเจ็ดบาทเจ็ดสิบแต่ว่าจุดต่ำสุดจะเป็นเจ็ดบาทห้าสิบห้านะครับที่เป็นแนวรับ
อ่ะ โอเค ค่ะ
แต่มองว่ามองว่าอย่างนี้ สะสมนะ
อ่ะ
ใช่ไหมครับอ่าสะสม
ใช่ อืม
ต้านจะเป็นแปดบาทยี่สิบต้านแรกครับต้านถัดไปจะเป็นเส้นแดงตรงนี้ แปดบาทห้าสิบสตางค์
โอเค
time frame สิบห้าสายกราฟนะต่อไปสาย อี เอ็ม เอ ครับ time frame สิบห้าก็สะสม
อ่ะ
มีเข้าเก็บแถวเจ็ดบาทเก้าสิบเยอะเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
โอเค เอเชียนเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายและส่งออกสัตว์น้ำแช่แข็ง
อืม
สัตว์น้ำแช่เยือกแข็ง
อืม
ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบสอง ล้านบาทค่ะ
เขาเอาแช่เหยือกแข็งเหรอ
แช่เยือกแข็งแบบแช่น้ำแข็งอะ
อ้าว อ๋ออ๋อโอเคครับ
แนวรับ เจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์ แนวต้าน แปดบาทยี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปดบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
เปิดที่เจ็ดบาทแปดสิบห้าครับขึ้นไปสูงสุดที่เจ็ดบาทเก้าสิบห้าแล้วก็ปิดที่เจ็ดบาทเก้าสิบเรามองว่ามีสัญญาณนะครับ
อ่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีต้านอยู่ที่ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับสาย อี เอ็ม เอ แปดบาทสามสิบเก้าตีเป็นแปดบาทเจ็ดสิบไอ้สี่สิบอ่าครับแต่ว่า
สี่สิบ
ก็จะมี เจ็ด แปดบาทสามสิบ
อ่ะโอเค
ที่เป็นอี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับ อาร์ เอส ไอ สี่สิบเก้าจุดศูนย์สี่ครับ volume จะเข้าหนึ่งล้านขายออกสี่แสน เอ ที ซี หนึ่งหมื่น ครับ
ส่วนงบของเอเชียนมีกำไรค่ะ
เดี๋ยวดูตามเทรนวีคนิดนึง อ่ามีเป็นหุ้น volume เบาจะประมาณนี้แต่ว่า เอ็น วี ดี อาร์ ห้าสิบเจ็ดล้านนะมีจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
อ่ะ โอเค กลับ time frame ไหม
เป็นไหนเนี่ย
วีกลับไปดี
โอเค
ตัวต่อไป
โอเคครับต่อไปครับโอ้ตัวนี้เล่นของแพงนะครับ
<laughs>
บางกอกแอร์เวย์ครับ บี เอ
บี เอ ราคา สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ บวก หกสิบ สตางค์ค่ะ
ลุ้นกลับอีกหนึ่งตัว ใช่ไหมแต่พ่อมองว่า
ใช่
ต้องลงได้อีกนะเดี๋ยวพ่อดูใน time frame อีกนิดนึงแนวรับจะเป็น
อืม โอเค
สิบแปดบาทหกสิบ ครับ จุดต่ำสุดนะครับเราลุ้นกลับนะ ต้านแรก สิบเก้าบาทเก้าสิบ ครับ ต้านถัดไปก็ไปรอลุ้นที่ มันจะมีลุ้นตรง ยี่สิบเอ็ด บาท
อ่ะ
ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบเอ็ดบาท แปดสิบ ไม่เดี๋ยวดูไส้นี้ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ ครับ
โอเค
แล้วก็มีเส้นแดงตรงนี้ที่เป็นจุด rebound ยี่สิบสามบาทแปดสิบครับ time frame สิบห้านาทีอ่ามี volume เก็บนะ
อ่า
ใช่เปล่า
ได้
นี่ดูตรงนี้นะครับ volume ทยอยเก็บนะครับตรงนี้ก็ลุ้นเหมือนกัน
โอเค
สำหรับ บี เอ ครับบางกอกแอร์เวย์
บี เอ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการบิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สิบแปดบาทหกสิบ สตางค์ แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ยี่สิบสองบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ
ต่อไปสาย อี เอ็ม เอ ครับ เปิดที่ สิบเก้าบาทสิบ แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ สิบเก้าบาทแปดสิบ ลงมาปิดที่ สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ครับ จะมีต้าน อี เอ็ม เอ สองร้อยยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ครับ ตามเฟรม ไอ อาร์ เอส ไอ สามสิบแปดจุดสี่เก้า volume ซื้อเข้า สองจุดเก้า ล้าน ขายออก สอง ล้าน เอ ที ซี ห้าแสน ครับ
ส่วนงบของ บี เอ มีกำไรค่ะ
เดี๋ยวดู Time Frame Week นิดนึง
อืม
ลงคือลงถ้า Time Frame Week นะ ลงไม่หลุด สิบแปดบาทแปดสิบแปด
โอเค
แล้วเด้งกลับนะครับตัวนี้แต่ว่ายังมั่นใจไม่ได้
อ่ะ
เพราะว่า เอ็น วี ดี อาร์ ยังไม่สวยนะส่วนตัวพอนะ
ค่ะ
ครับ ถ้าหลุดก็ต้องไปรอแถวแถวสิบห้าบาท
อืม โอเค
สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดนะเนี่ยอ่านี่ นี่จุดที่รอนะครับ
โอเค ค่ะ ต่อไป
สุดท้ายหุ้นชน ceiling ไหม
ใช่
ครับจริงๆชนทั้งหุ้นสามัญและหุ้น warrant
อ่ะ
แต่เราสนใจ warrant มากกว่า
ใช่โอเค
ก็คือพี พี พี เอ็ม warrant หกครับ
พี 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 เอ็ม Warrant หก บวกห้าราคา พีพี
ห้า
พี เอ็ม Warrant หกราคาห้าสิบสตางค์บวกสิบสี่สตางค์ค่ะ
ห้าสิบตังค์ บวกเยอะนะใช่เปล่า
ใช่
แนวรับจะเป็นแถวสี่สิบห้าเดี๋ยวนะตีเบาๆเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
อ่ะโอเค
ตีเป็นสี่สิบสองนะครับ ต้านจะเป็น
เอาทำให้
all time high ใช่ไหมเปิด ceiling ใหม่เป็นเท่าไหร่
เปิด ceiling ใหม่ไปที่
หกสิบเท่าไหร่
หกสิบแปดสตางค์ค่ะ
อ่าปกติมันจะเปิดไม่เกินสิบกว่าสิบกว่าสตางค์
อ่ะ โอเค
เป็นหุ้นหุ้นหุ้นเขาเรียกว่าหุ้นสตางค์
อ่ะ
time frame สิบห้าครับ
ชนตอนไหน
ชนตอนไหนลองไปดู ไปดู time frame ห้าก็ได้
อ่ะ
ชนชนหยุดหยุดอ่ะชนตอนสิบบ่ายสองห้าสิบตอนแรกไปชนที่
อืม
ชนที่บ่ายสอง ยี่สิบแล้วก็หล่นลงมาแล้วก็ปิดจบที่บ่ายสองห้าสิบนาทีครับ
โอเค
ชนช่วงบ่าย
อ่ะ พี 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 เอ็ม Warrant หก มี value ในอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทค่ะ แนวรับ สี่สิบสอง สตางค์ แนวต้าน all time high เปิด ceiling ใหม่ไปที่ หกสิบแปด สตางค์ค่ะ อันนี้ week
เป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งนะ
ใช่ แล้วก็ พี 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 เอ็ม Warrant หก จะหมดอายุการเทรดวันที่ สิบเก้า เดือน แปด ปี สองหก ค่ะ
อ๋อสองหกก็คือปีหน้าแต่พ่อพ่อดูทรงกราฟแล้วเขาสวยดี
ใช่ อ่ะ
ยกตัวบิ๊กไว้นะครับ
โอเค
โอเคครับเอาลืมพูดไปเลย เปิดที่สามสิบเจ็ดสตางค์ครับชน ceiling ตอนบ่ายสอง
อ่ะ
เท่าไหร่ยี่สิบไหมถ้าจำไม่
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ ห้าสิบแปดจุดหกห้าครับ volume เจ็ดแสนซื้อเข้าขายออก เจ็ดแสน เอ ที ซี หนึ่งแสนครับมองแบบนี้รอที่แนวรับ
อ่ะ
ก็ดีนะ
ดูดูหุ้นสามัญหน่อยไหม
ดูหน้างานดูหน้างาน
ดูหุ้นสามัญหน่อยไหม
ตะกี้พ่อดู
วอร์เรนเอา
ตะกี้พ่อดูแล้วพ่อมองสวย
อืม
เป็นหุ้นสไตล์ซิ่งเนาะ
อ่ะ โอเค
แต่ว่าก็หน้าตาเหมือน warrant เขาเนี่ยครับ
อ่ะแล้วก็ พี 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 เอ็ม หุ้นสามัญจะเปิด ceiling ใหม่ไปที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ
ครับเดี๋ยวนะ
ค่ะ
มันอันนี้หกสิบใช่ไหม
ใช่
หุ้น
มันเหมือนกัน
หกสิบกับห้าสิบอืมแหม
โอเค
warrant กับหุ้นสามัญทำไมราคาใกล้กันจัง
<laughs>
โอเคครับมี big lot ไหมครับ
มี ซี อาร์ ซี สิบแปด ล้านบาทไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย
ครับ เหรอ
บี ดี เอ็ม เอส สิบสอง ล้านบาท
คือเขาเขาลังเลเพื่อที่จะดูผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับ
อ่ะ ถูกต้อง โอเค
โอเคหมดหุ้นหมดข่าวครับ
ค่ะ
อยู่ตรงไหน หุ้นซิ่งดีไทยโชคดีวันพฤหัสครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ